ครับสวัสดีครับเพื่อนๆไม่ได้คุยตั้งนานแล้ว เมื่อประมาณสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีเพื่อนผมคนหนึ่งมันก็ ไลน์มาถามผมว่า เฮ้ยไอชาติ ทำไมโจรที่มันกระทำความผิดเออ คนที่กระทำความผิด ทำไมมึงไม่เรียกโจรวะ มึงไม่เรียก มิจฉาชีพวะ มึงไม่เรียกไอ้เหี้ยที่มันกระทำความผิดไอ้ฮาเลียที่มันกระทำผิด ผมว่าเฮ้ย เดี๋ยวนี้โซเชียลมันเยอะไม่ได้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันก็ถามผมว่าเอ้าแล้วทำไมมึงเรียกผู้ต้องหาผมว่า ก็ประมวลกฎหมายปวิอาญามันก็บอกอยู่แล้วมันมีผู้ต้องหาตามมาตราอะไรก็ว่ากันไป ในชั้นศาลเขาเรียกจำเลย ว่า ไม่ใช่ เนี่ยพวกมึงอ่ะทำงานกันอย่างเงี้ย ถึงจับคนร้ายไม่ได้สักทีพอมีเกิดเหตุมึงจับคนร้ายไม่ได้ ว่าทำไมวะ อ้าว ไอ้ฮาเลียมันโอ้โหมันเรียกไอ้ฮาเลีย เพราะมึงใช้คำว่าผู้ต้องหา แทนที่มึงจะเรียกมันไอ้โจรไอ้ ไอ้คนร้ายหรืออะไรมิจฉาชีพไม่ใช่พวกมึงเรียกมัน ไอ้ผู้ต้องหากูถามแล้วมันผิดตรงไหนวะ ที่กูใช้ คนที่กระทำผิดว่าเป็นผู้ต้องหา เพราะพวกมึงอ่ะผิดตั้งแต่เริ่มแรกเลย มึงเรียกมันผู้ต้องหา มึงทำผิดตั้งแต่เริ่มแรกเลย ว่าไอ้นี่มันบ้าวะ เพื่อนคนนี้มันก็ ก็ เรียนวิศวะมีอะไร แนวคิดมันคนละเรื่องถามว่ามันผิดตรงไหนวะ ก็กฎหมายเขาบอกให้ผู้ต้องหาในเมื่อกัน เขาเป็น ถูกต้องหาว่ากระทำความผิดแต่เรา พอจับเขามาเขาก็ทำผิดจริงแต่เราไม่สามารถตัดสินเขาได้ พวกกูคือรวบรวมมีหลักฐาน แล้วก็ ให้อัยการให้อัยการเห็นพ้องก็ฟ้องต่อศาลคนที่ตัดสินได้คือศาล ท่านตัดสินด้วยปราศจากความสงสัย ลงโทษ ในชั้นนั้นเขาเรียกจำเลยอธิบายมันฟังมันไม่ใช่วะไม่ใช่พวกมึงอะผิดในเริ่มแรกเลยมึงอะผิดในเริ่มแรกกูกูผิดตรงไหนวะ มันก็เฉลยผมฟังนะครับว่า มึงผิดเริ่มแรกยังไง มันก็บอกว่ามึงผิด เพราะมึงใช้คำศัพท์ผิด พวกมึงเป็นตำรวจมึงอะคือผู้ต้องหา ส่วนคนกระทำความผิดหรือโจรมิจฉาชีพอะ เขาคือผู้ต้องหนี ผมก็อึ้ง เอ้าทำไมวะเอ้า ไอ้ฮาเรีย ไม่เป็นคนทำผิดเขาก็ต้องหนีแต่พวกมึงอ่ะคือผู้ที่ต้องหาคนที่กระทำผิด มึงใช้คำศัพท์ผิดตั้งแต่เริ่มแรก ผมก็ อ๋อ อึ้งไปเลยครับ <laughs> มันคิดได้ยังไงวะ